ฟังจนเพลิน
ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาฟังในวันนี้จะบริจาคหมดนะครับเพราะว่า
เพราะจัง เพราะจังแต่ตังเท่าเดิม
ครับ
ของจอกันเป๊ะ
ว่าอย่างนั้นนะฮะ
คุณรักใครอยากฟังคุณรักร้องเพลงบ้างฮะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูเก็บไว้เป็นโชว์ปิด
ขอบคุณครับคุณแม่ครับผมคุณแม่ครับหย่อนลงมาเลยครับเอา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 ตรงสีฟ้าเลยครับสีฟ้าครับ
ขอบคุณมากครับ วืบ
สีฟ้าโอ้โห
ลงไปแล้วครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปทั้งตัวเลยนะ
ผมกะจะเอามาโชว์เพื่อความภาคภูมิใจซะหน่อยนะ
ในกล่อง
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ถึงครึ่งทางแล้วครึ่งทางก็ครึ่งกล่องนะฮะ
ครึ่งทาง
เหลืออีกสองเพลงผมว่ารับรองล้นล้นเชื่อนะฮะข้างหลังไม่ต้องอายนะข้างหลังทำความดีไม่ต้องอายนะครับ
ล้นแน่ เราจินตนาการไว้ก่อนแล้ว
ครับผม สิบบาทยี่สิบบาทครับห้าบาทหนึ่งบาทก็ยังดีนะครับอย่างน้อยวันนี้ทุกคนนะฮะร่วมกันบริจาคนะครับ
รับทุกบาททุกสตางค์
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับตอนนี้ตีก็เป็นโรคอะไรนะน้ำปัดเท้าแล้วตอนนี้
ครับผม ไม่ใช่ครับผมสบายดีสบายดี
ครับ ไปไปครับ
สบายดีแต่ว่าวันนี้มาเล่นให้ทุกคนได้ฟังเฉย
เอ้านึกว่าลงอ่างบ่อย
ฮ่องกงฟู้ด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนตอนนี้
อาบอาบน้ำที่บ้านครับ
ใครนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ครับผม
แทรกนิดนึงนะครับคือผมอยากขอขอบคุณเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ให้การกรุณาเอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่
ครับผม ได้เลยครับครับ
บองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คของเราก็
อ่า
อนุเคราะห์สถานที่ให้เราจัดงานโดยไม่คิดอะไรเลยนอกนั้น
สถานที่ ไม่คิดอะไรเลย
ยังไม่พอยังจะมีของขึ้นมาร่วมบริจาคกับกิจกรรมดีๆครูศิษย์คิดดีครั้งนี้ด้วย
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับ
บองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คเจ้าของสถานที่นะครับ
บองมาเช่ครับ
เรียนเชิญเลยครับมีตัวแทนขึ้นมามอบ อ่าพี่ต้อนรับมอบด้วยละกันนางกล่องนางกล่องส่งกล่องมาดีๆสักหนึ่งกล่อง
ถือว่าเป็นน้ำใจคนไทยนะครับคุณรัก
ครับผม
อ่า วันนี้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทางทรูแฟนตาเซียนะครับที่ ให้ศิลปินเรามาด้วยขอบคุณลูกศิษย์ทุกทุกท่านครับเรียนเชิญตัวแทนจาก
ขอบคุณครับข้างหน้าเลยครับ
บองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คด้วยนะครับ มอบให้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทขอบพระคุณมากครับ นอกจากให้สถานที่เราใช้ฟรีแล้วยังช่วยบริจาคเงินด้วยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับด้านหลังก็ช้อปปิ้งเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรต่างๆด้านนู้นก็เป็นจิวเวลรี่ครับด้านนู้นก็เป็นอาหารของกินขนมอร่อยๆมากมายเอาละครับมาฟังเพลงจาก
ใครช่วงนี้ดวงตกดวงตกก็ข้างหลังมีมีดูดวงด้วยนะครับ
โอ้โห เป็นเป็นแถบเลย
ผม ครับผมยาวนะฮะ
พยากรณ์หมอดูทุกศาสตร์ตั้งแต่ไพ่ยิปซีไปยันป๊อกเด้งเลยทีเดียว
หรือว่า หรือว่าวันนี้ใครที่ดวงตกแต่ไม่อยากดูดวงแต่อยากดวงขึ้นก็มาบริจาคตรงนี้นะครับผม
ใช่แล้วถือว่าเป็นการทำการกุศล
รับรอง เราทำบุญปุ๊บอ่าทำดีก็ได้ดีนะครับผม
ครับผม
ทำไม่ดีก็เออนั่นแหละครับ
อ่ะเล่นเลยเล่นเลยเพราะเดี๋ยวมี
เพลงต่อไปครับเวลามีน้อยใช้สอยประหยัดครับ
ศิลปินรอคิวอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเบอร์
เพราะว่าใช่เพราะว่าผมเนี่ยเตรียมเพลงประมาณอ่าอีกเก้าสิบแปดเพลงแต่ว่า
เอาเลยครับเดี๋ยวพอถึงเพลงที่เก้าสิบห้าโทรตามครูด้วย เดี๋ยวไปพูด
แต่จะตัดตัดเลยสองเพลงพอ
คุณ
โอเค
อ่ะ
ว่ายน้ำรอ
มา
เพลงต่อไปครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ขอเติมเสียงกรี๊ดให้กำลังใจพวกเขาด้วยครับ ขอบคุณครับเสียงเหล่านี้ก็เป็นเสียงที่มอบพลังชีวิตและการสู้นะครับในการทำงานผ่าฝ่าฟันอุปสรรคได้ก็เป็นเสียงจากแฟนคลับเนี่ยแหละครับที่ช่วยเขาได้จริงๆอย่าทะเลาะกันไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะขัดแย้งกันเรื่องเพลงเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
ไม่ไม่
ไม่ใช่
ปัญหาคือตอนแรกมันเตรียมมามาแล้วแต่มันจะเปลี่ยนใจกลางคัน
อ่าเห็นบรรยากาศนี้น่าร้องเพลงสนุกสนุกดีกว่าผมว่า
อ้าวสนุกสนุกต้องมีแดนเซอร์ แดนครูไผ่กลับไปยัง นุ่นแนน อย่าทะเลาะกัน
ช่วยกันปรบมือช่วยกันปรบมือ ทุกถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานสิ่งเย้าเยือนใจอ่อนไหวคำหวานให้เราหลงไหลเปิดใจอยู่นานใช่คำที่ใช้ ใจ ต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้เรียกมาที่รักได้ไหมก็ยอมใจนะต้องการอะไรแต่จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจว่าเอาบอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนานวันนี้ต้องการฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้เธอเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้ ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอเมื่อไรผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไปหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาแต่คำสุดท้ายคือคำบอกลา โอ้ยเหนื่อยเว้ย เออเออพ่อเบาบอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนานวันนี้อย่างฉันรู้ทันเธอก็เอาถ้อยคำ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวคือจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอเมื่อไรผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันไปหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาแต่คำสุดท้ายคือคำบอกลา บอกว่ารักรักรักฉันโกหกฉันนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ ครั้งนี้ฉันรู้ตัวดีจะสายว่าไม่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การลองใช้กัน คำว่ารักกันเธอกลับมาทำลายฉันคำว่ารักกันเธอกลับเอาคำนั้น หัวใจ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ขอบคุณครับ